เราไปดู อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีคนร้องเรียนเข้ามาที่3มิติระยะหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ทีมข่าว3มิติก็เลยลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบความผิดปกติของโครงการชุมชนพอเพียงหลังจากที่พบว่าสินค้าหลายประเภทที่ชุมชนได้รับมอบมาไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับและก็มีราคาสูงกว่าพืชขายตามท้องตลาดหลายเท่าตัว ที่สำคัญก็คือประชาคมในชุมชนนั้นๆไม่มีโอกาสเลือกโครงการที่เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองได้ ติดตามจากรายงานคุณสุภโชคโอภาสกุลครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการชุมชนพอเพียงหวังให้ทุกชุมชนทั่วประเทศร่วมคิดร่วมทำกิจกรรมต่างๆที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งภาครัฐจะจัดสรรเงินงบประมาณส่งไปให้โดยตรง แต่หลังจากเดินหน้าโครงการดังกล่าวความไม่ชอบมาพากลก็เกิดขึ้นตามมาโดยแทนที่ชาวบ้านจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกโครงการกันเองว่าในชุมชนควรทำอะไรเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพกลับมีกลุ่มบุคคลทำหน้าที่ตีกรอบให้ซื้อสินค้าไม่กี่ประเภทตามที่มีในโบชัวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟฟ้าเครื่องผลิตน้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์รวมถึงเครื่องหมักปุ๋ยและก๊าซชีวภาพซึ่งแต่ละประเภทจะมีราคาไม่ต่ำกว่า 250,000 ถึง 300,000 บาท ชุมชนวัดกลางย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งได้รับสินค้าในทำนองยัดเยียดแบบรีบให้รีบไปที่นี่ได้สินค้า2ประเภทคือแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าสำหรับใช้ในศูนย์ชุมชนและเครื่องผลิตน้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์แต่บ่อยครั้งที่แผงโซลาร์เซลล์ขัดข้องไม่สามารถจ่ายไฟได้เช่นเดียวกับตู้น้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์ก็แทบไม่มีประโยชน์ใดๆเลยเพราะมีตู้น้ำดื่มเอกชนติดตั้งเต็มพื้นที่อยู่แล้ว สินค้าจากโครงการชุมชนพอเพียงทั้ง2ชนิดนี้มีราคารวม 600,000 บาทแม้จะแถมพัดลมไอน้ำให้2ตัวก็ยังเป็นราคาที่สูงอยู่ดีเพราะตามท้องตลาดตู้น้ำดื่มบวกโซลาร์เซลล์แพงยังไงก็ไม่เกิน 100,000 บาทส่วนพัดลมไม่มีใครกล้าใช้เนื่องจากไม่มีงบซ่อมแซมหากพังเสียหาย นอกจากนี้ยังพบว่าเงินที่โอนเข้าบัญชีถูกเบิกถอนภายในวันเดียวโดยไม่มีกรรมการคนใดได้เห็นเม็ดเงินเลยด้วยซ้ำที่สำคัญเงินถูกถอนก่อนจะมีหนังสืออนุมัติโครงการออกมาอย่างเป็นทางการเสียอีก
ซื้อของเนี่ยจะต้องมาให้พวกเราเซ็น
เออก็จะมาให้เราเซ็น
แต่นี่เราไม่ได้เซ็นเลยคือเซ็นไปตอนไหนเราไม่รู้
เออแล้วก็เซ็นวันนั้นระบายนั้นอ่ะ
เซ็นวันนั้นแหละแต่เราไม่รู้เอกสารอะไรเลย
แล้วก็ออกเลยให้สมุดมาเฉย
ให้เราเซ็นเราดูเท่าไม่ถึงการคือให้เราเซ็น แต่ไม่ได้ให้เราดูอะไรพี่ เซ็นนี่ให้หนูหน่อยพี่เซ็นนี่ให้หนูหน่อย
ๆนั่นนี่
เป็นใคร
ก็
เราก็
เช่นเดียวกับชุมชนหมู่บ้านเทพเทวีที่ได้รับแผงโซลาร์เซลล์รวมถึงเครื่องหมักปุ๋ยและก๊าซชีวภาพแต่ทุกวันนี้เป็นเพียงอนุสาวรีย์เศษเหล็กที่ตั้งอยู่ในพื้นที่โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆทั้งที่2อย่างนี้มีราคารวมกัน 500,000 บาท
เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ งบตัวนี้เป็นงบเศรษฐกิจชุมชนของพวกเรา เราสามารถที่จะมาจัดซื้ออะไรก็ได้ ถูกไหมคะ ตามความต้องการของสังคมในชุมชน เพราะฉะนั้นเราจะเลือกสิ่งที่เราเป็นผู้เลือกเอง และจะต้องเป็นผู้บริหารจัดการเองนะคะ ไม่ใช่ว่ามีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เอามาหยิบยื่นให้เราแบบนี้นะคะ แกมบังคับ
ปัจจุบันมีชุมชนได้รับการอนุมัติโครงการไปแล้วกว่า 20,000 ชุมชน และโอนเงินไปกว่า 5,000 ล้านบาท ชาวบ้านจึงตั้งข้อสงสัยว่าหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับทุกชุมชน เช่นเดียวกับ 2 ชุมชนตัวอย่างนี้ น่าจะมีเม็ดเงินสูญหายไปไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ดังนั้นชาวบ้านจะร่วมตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลต่อไป สุภโชคโอภาสกุล ข่าวสามมิติ รายงาน